อ่ะมาฟังนิทานกันนะครับ วันนี้ จะเล่านิทานที่มันเป็นนิทานเลยละกันนะจะได้ไม่ต้องคิดเยอะจะได้เก็บไว้แบบ แล้วแต่ละกันใครฟังเข้าใจก็เข้าใจใครฟังไม่เข้าใจก็ ก็ไม่เข้าใจแล้วกัน <coughs> วันนี้จะเล่าเรื่องดวงจันทร์สองดวงครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สมัยที่โลกยังมีพระจันทร์สองดวง ดวงจันทร์ดวงหนึ่งเป็นผู้หญิงและอีกดวงเป็นผู้ชาย ดวงจันทร์ทั้งสองดวงเนี่ยก็ต่างรักกันและไม่เคยแยกห่างจากกัน ทุกๆคืนเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า จะเห็นดวงจันทร์ทั้งคู่อยู่เคียงข้างกัน แต่แล้ววันหนึ่ง ดวงจันทร์ผู้หญิงก็ได้ไปพบรักกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ผู้หญิงก็ได้ไปพบกับดวงอาทิตย์ ทำให้ดวงจันทร์ผู้หญิงเริ่มหลงไหลในแสงเจิดจ้า ของดวงอาทิตย์ จนลืมตัวตามดวงอาทิตย์ไป ทีละน้อยทีละน้อย และแล้ว ก็แยกมาจากดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งในที่สุด เมื่อค่ำคืนมาถึง จึงมีดวงจันทร์ผู้ชายเหลืออยู่เพียงผู้เดียว ดวงจันทร์ผู้ชาย จึงได้แต่ออกตามหาดวงจันทร์ผู้หญิงไปทุกหนแห่ง คืนแล้วคืนเล่า วันเวลาล่วงผ่านเลยไปครับ ดวงจันทร์ผู้ชาย ก็ยังไม่สามารถหาดวงจันทร์ผู้หญิงเจอ ด้วยความคิดถึงและอยากพบดวงจันทร์ผู้หญิงเป็นที่สุด ทำให้ดวงจันทร์ผู้ชายคิดว่า หากเรามัวแต่มองหาอยู่อย่างนี้ หากเรามัวแต่ตามหาอยู่อย่างนี้ คงไม่ได้เจอหญิงที่เรารักเป็นแน่แท้ จึงตัดสินใจ ระเบิดตัวเองเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทั่วจักรวาล เพื่อให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนออกตามหาดวงจันทร์อีกดวงหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป ทำให้ดวงจันทร์ผู้หญิงได้เห็นถึงความจริงว่า แม้ว่าดวงอาทิตย์จะส่องแสงเจิดจ้าสวยงามสักเพียงใด แต่ดวงอาทิตย์ ก็ไม่ได้ส่องแสงเจิดจ้าแต่เพียงเธอเท่านั้น แต่ยังส่องแสงไปถึงดาวดวงอื่นๆอีกมากมาย ดวงจันทร์ผู้หญิงจึงกลับมาหาดวงจันทร์ผู้ชายอีกครั้ง แต่หาเท่าไหร่ ก็หาดวงจันทร์ผู้ชายไม่พบ ต่อมาจึงได้รู้ว่า ดวงจันทร์ผู้ชายยอมระเบิดตัวเอง เพื่อตามหาตนจนกระจัดกระจายเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆทำให้ดวงจันทร์ผู้หญิงได้รู้ว่า ไม่มีวันที่จะได้เจอกับดวงจันทร์ผู้ชายอีกต่อไปแล้ว จึงได้แต่โศกเศร้าเสียใจ แต่ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ครับ ที่ดวงจันทร์ผู้ชายมีไว้ให้กับดวงจันทร์ผู้หญิง ทุกค่ำคืนจึงพยายามเปล่งแสงประกายแสงที่หลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิดของตัวเอง ส่งให้ถึงดวงจันทร์ผู้หญิง เกิดเป็นแสงพรางพร่าเต็มท้องฟ้าเคียงข้างดวงจันทร์ จนเกิดเป็นดวงจันทร์และดวงดาว ให้แสงเรืองรองจนเห็นถึงทุกวันนี้ หากเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน วันไหนที่เห็นจันทร์สวยสด วันนั้น คุณก็จะไม่เห็นดวงดาวดวงน้อย แต่หากวันไหนก็ตาม ที่คุณเห็นดาวเปล่งประกายเต็มท้องฟ้า วันนั้น คุณก็จะไม่พบดวงจันทร์ สุดท้าย เขาและเธอก็ไม่พบกัน ตลอดกาล ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกใครที่ดีกว่าครับ อย่าลืมว่ายังมีคนที่คุณเคยรักเขา และเขาก็รักคุณอยู่ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าเขาคนนั้น อาจจะไม่ได้เป็นแม้เพียงเศษเสี้ยว เขาเรียกว่าไงล่ะ ความสำคัญ หรือว่าความประทับใจเท่ากับคนใหม่ที่คุณได้พบได้เจอก็ตาม เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์ในสำหรับคนที่คิดว่าเจอคนใหม่ที่ดีกว่า แล้วหลงลืมความรักของคนเก่าแล้วกัน ชอบไหม อืม